วันนี้นะครับก็เอ่อเป็นการมอบบ้านให้คุณยายอย่างเป็นทางการนะครับ วันที่ 15 กันยายนนะครับ ก็บ้านก็เสร็จแล้วนะครับคุณยายนะครับ
ยายดีใจไหมยายดีใจไหม
มากเลย
ยายชัยโยหน่อยสิ
ยายเยอะ
อะไรอะไร
ยายนะ
ขอบคุณสายบุญขอบคุณช่างนะครับ
หลายขอบคุณ
วันนี้
ทุกๆคน
เดี๋ยวเรายังไม่ทิ้งยายหรอกเดี๋ยวจะมาเยี่ยมเรื่อย
เอายายให้พรหน่อยยาย
ๆเออไอ้ปัวไอ้ปัว
พรยายศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
จากเขมรกบาลนะ
เออเขาได้งานต่อเลย
คนเจ้าเธอเธอบอลเธอออยโรซีเมียนบ้าน
โอ้ยโรสโอ้ยโกนเจ้าโรซีเมียนเกิดกันเนิดเมียนก็ไม่เจยะเจกรอเลยเธอยังนาก็อ้อยกับเมียนเมียนตุมุไห
อาสา
สาธุ
ยายเบอร์จังแสออยเละ
เอาเละมือเละมือไว้ไว้โอ้แต่ปีตู้ไปตู้ไป
เร็วเอ้ยเร็วเอ้ย
เริ่มจะเริ่มเละไปบ้าน
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่นะครับ
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ห้าตัวนี้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำเนี่ยตำเนี่ยพอ
ยายแกยืน
เละไปตลอด
แล้ว
โอ้ยยายแกเมื่อยแล้ว
ยายแกเมื่อยแล้ว
จำมาเด้อลูกหลานหนึ่งห้าสี่
แกสั่นแล้วแล้วแล้วแกสั่นแล้วเนี่ยพอพอ
เลขทูบหกเก้าสองเด้อเลขทูบหกเก้าสอง
ยายยาย
อ่ะพอแล้วให้ยายพักผ่อน
ยายไปนั่ง
เยี่ยมเลยตั้งใจ
ห้าไว้ไว้หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่ค่ะเละเละมัน
มีเท่าไหร่ซื้อให้หมด ใช่ไหม
บ้านขายบ้าน
ไม่ต้องขนาดนั้น
ยายเด้อ
มีบ้านขายบ้านมีที่ขายที่ซื้อหวย
อาม
ถามแกดาคูล่านี่มา